สวัสดีครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์สำหรับคลิปนี้แอดมินมาเลาะแถวบางขุนนนท์ แยกไฟฉายท่าพระสิ้นสุดที่รัชดาภิเษกนะครับ เริ่มสตาร์ทตรง บางขุนนนท์นะครับ ตรงนี้ก็คือแถวแถวบางสำนักงานเขตบางกอกน้อยนะครับ แล้วก็สถานี รถไฟเนี่ยสถานี บี ที เอส บางขุนนนท์นี่แหละนะครับ ก็เริ่มสตาร์ทกันมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เป็นวิ่งอยู่บนถนน จรัญสนิทวงศ์นะครับ มาดู ตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์แถวแถว ย่านนี้บ้างเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ในช่วง ระหว่างนะครับ บางขุนนนท์มา แยกไฟฉายแต่ก่อนสามแยกไฟฉายเนี่ยก็ไม่ค่อยถนัดปากนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นสามแยกแล้วตัวนี้ก็ถือว่าเป็น แยกไฟฉายนะครับ ตรงนี้ก็สามแยกไฟฉายเก่านั่นแหละนะครับ ตรงนี้ก็ เหมือนว่าตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์จะค่อนข้างนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับรกร้างว่างเปล่าไม่ค่อยมีการทำธุรกิจปิดปิดกันหมดนะครับ แต่ไม่ได้อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเศรษฐกิจดีหรือไม่ดีนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่มาแทนที่เนี่ยเนี่ยเป็นคอนโดสูงๆสวยๆค่อนข้างที่จะผุดขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ย ดูกันมาเรื่อยๆนะครับสำหรับย่าน บางขุนนนท์แล้วก็มาแยกไฟฉายตรงนี้แต่ก่อนนี่คึกคักเลยนะฮะในเรื่องเศรษฐกิจ สมัยแต่ก่อนนะครับ ยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ นี่ตรงนี้นี่ คึกคักเลยทีเดียวแอดมินก็มาทันอยู่นะครับนะ อันนี้แยกไฟฉายตรงนี้ ลงอุโมงค์นะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นมา เข้าสู่นะครับ ถนนจรัญเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นช่วงระหว่าง แยกไฟฉายมาถนน ไม่ใช่มา ย่าน ท่าพระนะครับ แยกท่าพระก็คือจะตัดกันระหว่างนะครับ เพชรเกษมกับนี่แหละนะครับ เป็นที่สิ้นสุด จรัญแล้วก็จะต่อด้วยรัชดาภิเษก เนี่ยก็จะเห็นตึกสูงๆคอนโดคอนโดนี่มีการก่อสร้างกันเยอะเลยนะครับ ตามลายทาง ถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับ ที่เห็นเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็จะมีเยอะอยู่เช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้น ก็ตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ ในย่านจรัญสนิทวงศ์ย่านระหว่างตรงนี้เลยนะครับ บางขุนนนท์แยกไฟฉายมา ถึงตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นในอยู่ในช่วง ซอยพนิชทนเนี่ยตรงนี้ก่อนจะถึงแยกท่าพระก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ยังพอมีนะครับ หมายถึงว่าตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์แต่ว่าไม่ได้เปิดกิจการกัน หมายถึง ปิดนะครับ อันนี้ก็นี่ฮะ ก็ดูกันเอาเองแล้วกันนะครับ เพราะเดี๋ยวว่า อย่างงนอย่างนี้นะครับ แต่ในเรื่องเศรษฐกิจก็โอเคนะยอมรับว่าเศรษฐกิจก็แอดมินว่าก็ไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อย ก็ไม่ดีแหละนะครับ แต่ว่าในเรื่องตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์เนี่ยเขาก็ ไม่นิยมกันแล้วนะครับก็ขึ้นตึกสูงๆเห็นมีการก่อสร้างเนี่ยตลอดที่ว่างๆก็มีการก่อสร้างคอนโด ส่วนใหญ่จะเป็นคอนโดนะครับแล้วก็สำนักงานอาคารออฟฟิศเนี่ยก็มีบ้างประปรายนะครับ มีคอนโดโรงแรมมีอะไรพวกนี้แหละแทน ในเรื่องของตึกแถวเพราะตึกแถวเนี่ยเท่าๆที่ชำเลืองดูไม่ว่าจะเป็นด้าน ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานี่ก็ค่อนข้างที่จะปิดกัน ไม่ค่อยเป็นที่นิยมละนะครับตรงนี้ อันนี้ถึงนี่แหละนะครับจรัญซอยสิบสามเนี่ยตรงเนี้ย ก็คือเป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่ค่อนข้างที่จะมี เศรษฐกิจ คึกคักเลยนะครับก่อนหน้านั้นนะฮะ จากนั้นก็มาตรงนี้แหละนะฮะแยกท่าพระ ถ้าจะเลี้ยวทางด้านขวามือก็ไปนั่นแหละบางแคบางว่าบางแค ถนนเพชรเกษมนะครับแต่ถ้าทางซ้ายมือก็วงเวียนใหญ่ สำหรับคลิปนี้แอดมินจะตรง ไปถนนตรงไปถนนรัชดาภิเษกนะครับก็ลงอุโมงค์อุโมงค์ตรงนี้แอดมินทันนะครับตั้งแต่เขาสร้างยังไม่เสร็จเริ่มก่อสร้าง หรือว่าเปิดใหม่ๆก็มาใช้บริการอยู่สมัยแต่ก่อนก็ขับรถ มาในย่านนี้เป็นประจำแหละนะครับ ก็ นี่แหละนะครับตรงนี้แหละในตึกแถวในย่าน จากไฟฉายจรัญซอยสิบสามหรือพานิชทนมาถึง แยกท่าพระ ปกติตรงนี้ก็จะคึกคักเลยนะครับ ตรงสี่แยกท่าพระเมื่อสักครู่ยังไม่ถึงนะกำลังจะถึงตรงเนี้ยตรงนี้เขาก็มีตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ จำได้ว่าแอดมินเคยมา เป็นเกี่ยวกับบริษัทจัดหางานแอดมินเข้ามากรุงเทพใหม่ๆก็ไม่รู้จะไปหางานที่ไหนก็ลองไปสมัครดูปรากฏว่า ตึกตรงนี้แหละตรงมุมตรงทางด้านซ้ายมือนะ แถวๆนี้ก็จะเป็นบริษัทจัดหางาน แอดมินเขาให้แอดมินไปทำเป็นรปภเป็นยามนะครับตรงนั้นแอดมินจำได้แต่ว่าตอนนี้มุมนั้นเขาทุบตึกหมดแล้วนะครับเนี่ย ที่ไม่ทุบข้างๆตึกตรงแยกตรงนั้นก็ ไม่ได้เปิดกิจการอะไรเลยนะครับปิดหมด ก็หลังจากนั้นแอดมินก็มาโผล่ตรงถนนรัชดาภิเษกนะครับตรงนี้ ตรงนี้จะแปลกกว่า ย่านจรัญสนิทวงศ์ที่ผ่านๆมาก็คือ คอนโดค่อนข้างที่จะหนาแน่นเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ เนี่ยดูตามนี้เลยนะครับตรงนี้ ก็จะมาหนาแน่นตรง ถนนรัชดาภิเษกช่วงนี้แหละนะครับ ค่อนข้างที่จะ คอนเนียหนาแน่นเลยทีเดียวแหละเนี่ยตามภาพ นะก็ดู หลายๆโครงการหลายๆแบรนด์ฮะ ก็ก็มาทำกันตรงนี้ก็แสดงว่าเป็นที่นิยมกัน ดูกันมาเรื่อยๆตรงถนนรัชดาภิเษกเนี่ย ก็จะเห็นว่ามี เขาก็ทำถนนหนทางอย่างดีแหละมีอุโมงค์บ้างมีอะไรบ้างเพื่อความสะดวกในการเดินทาง ข้างบนเนี่ยสะพานตรงนี้เนี่ยก็จะมุ่งหน้าเป็นสะพาน กรุงเทพ ตรงนี้รถจะติดนิดหน่อยนะครับแล้วก็หลังจากรถติดก็ตรงมาเรื่อยๆ ทางด้านฝั่ง ซ้ายมือเดอะมอลล์ท่าพระนะครับตรงนี้ก็แอดมินก็เคยมาตั้งบูธมาทำงานนะอันนี้ก็คิดถึงอยู่โอเคครับสำหรับ คลิปนี้นะครับแอดมินจะ มาปิดคลิปหรือว่าสิ้นสุดคลิปตรงถนนรัชดาภิเษกตรงนี้แหละนะครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ เริ่มตั้งแต่บางขุนนนท์ แยกไฟฉายท่าพระ มาสิ้นสุดรัชดาภิเษกนะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ สำคัญขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ